วยบอกเห็นตรงไหน ก็จุดธูปบอก กำลังจุดธูปอยู่พอเงยหน้าไป ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเสียงดังฮ่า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  เสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้เลย ก็มองไป <laughs> เงยหน้ามองไปก็เห็นปู่ท่านมองมานะครับ แล้วก็ยังหัวเราะวิ่งมาด้วยความตกใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผม ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราว ลึกลับซับซ้อน บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวเวสสุวรรณหรือว่าปู่เวสของลูกหลานชาวเกตุมดี ทุกท่านนะครับ เรื่องของบาปบุญ นรกสวรรค์ มีจริงนะครับพี่น้อง ถ้าเราเคยเห็น แม้เพียงครั้งเดียว รับรองนะครับ รับรองนะครับ ถ้าเราเคยเห็นแม้เพียงครั้งเดียวนะครับ รับรองว่าเรา จะกลัวบาปเพราะกลัวตกนรก อย่างแน่นอน วันนี้นะครับครอบครัวผมก็มาไหว้ ท่านท้าวเวสสุวรรณและก็แก้บนนะครับ ด้วยไข่ต้มหนึ่งแผง พร้อมพวงมาลัยผ้าสามสีครับ ต้องบอกว่า มาถึงเรื่องของผมนะครับ ตอนนั้นผมคิดว่าทำยังไงน่าจะไม่ให้ท่านท้าวเวสสุวรรณมาปรากฏกายให้เห็นแบบกลางวันแสกๆกันนะครับเพราะผมกลัวนะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะถ้างั้นเราเป็นเด็กดีเป็นสามเณรที่ดีดีกว่า แต่ผมก็เลย เป็นสามเณรที่ดี ไม่เกเรดีกว่า ฉะนั้น ตั้งแต่นั้นผมก็ตั้งใจเรียนธรรมะ ตั้งใจสวดมนต์ ตั้งใจนั่งสมาธิแบบเยอะๆ วันหนึ่งหลายรอบหลายเที่ยว ไม่เกเรเด็ดขาดครับ พระท่านสอนอะไรผมเชื่อฟังหมดนะครับ นี่ก็ เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับทำให้ผม เพราะผมกลัวปู่เวสนะครับ แล้วก็ได้ผลครับ ท่านไม่มาให้ผมเห็นเลยครับ แต่นั่นเป็นช่วงเด็กๆนะครับ พอตอนโตขึ้นเนี่ย ผมก็ได้รับเมตตา จากท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปู่เวสของลูกหลาน ท่านก็มาเมตตา ได้รับเมตตา จากท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปู่เวสของลูกหลาน ท่านก็มาเมตตาให้เห็นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วครับ ไม่กลัวเพราะว่าทราบว่าท่านมีเมตตาสุดๆ มีแต่จะช่วยเราให้เราเป็นคนดีครับ ก็ผมเองก็ต้องบอกว่าเอาเรื่องราวที่อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละ มาเล่าให้ฟัง นะครับแต่เรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องราวลึกลับ ของบารมีปู่เวสนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีเยอะจริงๆนะครับโอ้โห ฟังแล้วก็ตื่นเต้นทั้งคนใกล้คนไกลนะครับ ทั้งญาติทั้งไม่ใช่ญาตินี่ก็มาเล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับ นะครับทั้งญาติทั้งไม่ใช่ญาตินี่ก็มาเล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับ นะครับภรรยาผมไปจุดธูปไหว้ปู่เวสนะครับ เมื่อหลายปีก่อนเป็นสิบปีแล้วนะครับสิบ สิบปีสิบเอ็ดปีได้นะครับ แล้วไปไหว้เสร็จก็ด้วยความก็ไม่เชื่อนะไปไหว้ด้วยความไม่เชื่อนะครับ แต่ผมสั่งให้ไปก็ไป นะครับ สักพักเดียวก็วิ่งมาครับวิ่งมาหน้าตาตื่น แล้วก็บอกผมว่าเปียะเปียะ หลวงปู่ปู่เวสท่านท้าวเวสสุวรรณ มองลงมาแล้วพร้อมกับหัวเราะด้วยบอกเห็นตรงไหน ก็จุดธูปบอก กำลังจุดธูปอยู่พอเงยหน้าไป ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเสียงดังฮ่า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  เสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้เลย ก็มองไป <laughs> เงยหน้ามองไปก็เห็นปู่ท่านมองมานะครับแล้วก็ยังหัวเราะวิ่งมาด้วยความตกใจนะครับ ตกใจด้วยกลัวด้วยนะครับแล้วก็มาบอกผมอันนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งนะครับนี่เล่าแบบสั้นๆนะครับเล่าแบบสั้นๆนะครับอันนี้ นะครับผมมาเล่าให้ฟังท่านจะเชื่อผมไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วแน่นอนครับ ใครไม่รู้เราก็รู้ฮะแล้วเราทำไม่ดีเราจะอยู่มุมไหนเราก็รู้ว่าเราทำไม่ดีถ้าเราทำดีเราจะอยู่มุมไหนเราก็รู้ว่าเราทำดีนะครับวันนี้ผมก็นำเรื่องราวของบารมีปู่เวสมาเล่าให้ฟังนะครับ ยังไงเดี๋ยว มีโอกาสดีๆมาเล่าให้ฟังกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยจากอันตรายและโรคร้ายต่างๆนะครับให้มีความสุขครับพบกันใหม่กับทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดในตอนต่อไปได้วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ